สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPTRanking นะครับ รายการที่มาจัดอันดับหรือหาสุดยอดสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมการ์ตูน manga anime นะครับ ของเล่นอาจจะตามมานะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปจัดอันดับหรือหาสุดยอดสิ่งของในรายการนั้นกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ ปุ๊บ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 กด Subscribe นะครับ ติดตามช่อง KuhakuPT ของผมด้วยนะครับ รบกวนนะครับ สมัครเป็นผู้ติดตามหน่อยนะครับ เราจะมุ่งสู่ 1,000 Subscribe ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ พูดคุยกันได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบกลับนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ จะไม่ค่อยหาเองแล้ว พอทำเองแล้วเหนื่อยนะครับ เราไปเว็บที่ รีวิวฟูๆเหมือนเดิมนะครับ ครั้งนี้เป็นขนม 5 บาทในดวงใจนะครับ for สมาชมนะครับ ไปพบเจอมาแล้วน่าสนใจดีก็เราจะมาจัด สุดยอดขนม 5 บาทในดวงใจหรือขนม 5 บาทที่อร่อยที่สุดในฤทธิ์นี้กันนะครับ ซึ่ง เขาบอกว่ามีทั้งหมด กี่ราวนะ อาจจะมีทั้งหมด 63 ราวนะครับ 63 รอบนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันมีขนมทั้งหมดอยู่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ๋อ64 ก็น่าจะ 64 ชิ้นนั่นแหละครับ เดี๋ยวเรามา จัดอันดับสุดยอดขนม 5 บาทในดวงใจ สุดยอดขนมที่อร่อยที่สุดสำหรับ ตัวของผมกัน ส่วนใครเคยทานอันไหนก็สามารถมาพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ใครชอบยี่ห้ออะไรนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปกันเลยครับ คู่ที่1นะครับ ขนมตอร์ปิโดกับสแน็คแจ็คครับ ตอร์ปิโดนี่ก็เป็นเส้นๆนะครับ ตอร์ปิโดเคยกินอยู่เป็นของ FF นะครับผมจำไม่ผิด <laughs> รสชาติก็เค็มๆแล้วมั้งครับจำไม่ได้แล้วมานานแล้วรสผักด้วย ซึ่งผมไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับ ตอนเด็กอะผมชอบสแน็คแจ็คเนี่ยมากเลยนะครับเป็นอันเขียวๆกินแบบอารมณ์มันเป็นถั่วลันเตานะกินแล้วอร่อยมากแต่พอโตมาไม่ค่อยกินนะสำหรับสแน็คแจ็คคู่นี้ผมว่าเป็นการตัดสินที่ไม่ยากถึงจะเคยกินตอร์ปิโดแต่กินสแน็คแจ็คบ่อยกว่าตั้งแต่เด็กนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกที่สแน็คแจ็คนะครับ ต่อไปเป็น เพรส แล้วก็ ข้าวโพดอบกรอบนมแท่งรสนม โอ้เพรสนี่ มันเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคล้ายๆกับกูริโกะป๊อกกี้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้เคลือบอะไรมันเป็นรสเหมือนผงๆนะครับ ในภาพนี้น่าจะเป็นรสลาบนะครับ ก็แบรนด์กูริโกะนะมันถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่ชอบกินเพชรผมชอบกินกูริโกะมากกว่า นะครับแล้วส่วนนมอัดแท่งนี่ สมัยเด็กยังกินบ่อยมากเอามาเสียบนิ้วครับแล้วก็ดูดๆนะครับ <chuckles> ข้าวโพดอบกรอบรสนมอัดแท่งนะครับเพราะฉะนั้นราวที่คู่ที่2ในแมตช์ที่2ก็ต้อง นมอัดแท่งนะครับผมว่ารสชาติมันหวานและอร่อยนะครับ ต่อไปที่ปูไทยโอ้ปูไทยแล้วก็ขนมถุงแผงละ5บาทไอ้ขนมถุงแผงละ5บาทเนี่ยผมชอบกินถั่ว นะครับกินถั่วไอ้เนี่ยครับอันเนี้ยเนี่ยถั่วเนี่ยครับเนี่ยที่ผมใช้เมาส์ชี้อยู่เนี่ยครับมะม่วงนี่ผมไม่ชอบกินอันนี้ไม่แน่ใจนะครับเคยกินมาเกือบทุกอย่างแล้วนะครับแต่ถามชอบไหนมากสุดชอบถั่วเยลลี่ไม่เท่าไรนะครับ อันนี้พอได้นะครับ แต่เนี่ยพอโตมาแล้วชอบมากอันเนี้ยนะครับอันเนี้ย แต่ว่ากินในกล่องนะครับกินเป็นปี๊บเป็นกล่องแทนนะไอ้แท่งๆเนี่ยสีชมพูสีน้ำช็อกโกแลตสีสตรอเบอรี่พวกเนี้ยครับส่วนปูไทยไม่ต้องบรรยายสรรพคุณขนมที่อยู่คู่กับคนไทยมันยาวนานนะครับแต่ผมชอบปูไทยห่อละอะไรแต่ก่อนห่อละบาท2บาทตอนนี้น่าจะ3บาทเหนียวดีนะครับแต่5บาทปัจจุบันก็ยังมีอยู่แต่ขนมไอ้ห่อแบบเนี้ย แผงถุงเนี่ยไม่ค่อยเจอแล้วนะครับอ่ะเอาปูไทยครับ โอ้โฮต่อไปเป็นอาริงาโตะนะครับอาริงาโตะรสดั้งเดิมปลาหมึกทรงเครื่องนะครับเคยกินนะครับแต่ว่า จำไม่ได้แล้วอะเพราะว่าไม่ได้กินบ่อยขนาดนั้นกินแค่ไม่กี่ครั้งนะครับโอ้ส่วนยูโรคัสตาร์ดเค้กปัจจุบันตอนโตก็ยังกินอยู่เพราะยูโรเป็นของที่ ขายง่ายกินง่ายนะครับมอบเป็นของขวัญหรือของที่ระลึกก็ได้กินรองท้องก็ได้เพราะฉะนั้น choice อันนี้เลือกไม่ยากนะครับเราต้องยูโรคัสตาร์ดเค้ก เสียงเริ่มลิ้นเริ่มพันกันนะขออภัยนะครับ มอสคิล่า มอสคิล่า มอสคิสไม่ใช่มอสคิล่านะมอสคิสมอสคิส กับคลีโกรโอ้โหคู่นี้ ความทรงจำแทบไม่มี ไม่แน่ใจว่าเคยกินมอสคิสไหมแต่คีโก้เนี่ยเหมือนจะเคยกินครั้งสองครั้งแล้วก็เลิกนะครับเพราะฉะนั้นเลือกคีโก้ไปครับไม่ให้เสียเวลานะครับและอย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขาไก่ อาชูรินี่ขนมขาไก่อาชูริ สมัยก่อนเคยแถมปลากรอบมาในซองด้วย เคยกินยุคใหม่นะไม่ใช่ยุคเก่าโอวัลตินคุกกี้ คุกกี้โอวัลตินผมว่ามันไม่อร่อยอะไม่รู้เพราะอะไรแต่โอวัลตินมันอร่อยนะแต่พอเป็นคุกกี้โอวัลตินผมว่าไม่อร่อยผมว่าขาไก่กินแล้วมันมือมันปากมันก็ต้องขาไก่นะครับขาไก่ ตูมตาม กับ ปังสติ๊ก โอ้โฮปังสติ๊กปัจจุบันนี้ตามร้านบางร้านยังมีอยู่นะไอ้ขนมปังลักษณะเนี้ย นะแต่ไม่รู้ยี่ห้อปังสติ๊กหรือเปล่านะครับแต่ตูมตามเนี่ยมันก็คือไอ้ข้าวโพดอบกรอบอัดแท่งนะครับเป็นแผ่นๆแท่งๆนะครับ ผมเลือกปังสติ๊กดีกว่าเพราะยังหากินง่ายกว่านะครับขนมสอดไส้ไส้นิดเดียวนะครับปังสติ๊ก ต่อไปโก๋แก่ โก๋แก่นะครับกับถั่วถุงละ5 บาทโอ้โหศึกแห่งถั่ว นะครับศึกแห่งถั่วโก๋แก่ปัจจุบันนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมแถมมีรสเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับกินตั้งแต่เด็กแต่พอโตมาแล้วไม่ค่อยกินอะมันแข็ง มันแข็งนะครับโก๋แก่ผมว่ามันแข็งไปนิดหนึ่งแต่ถั่วถุงละ5 บาทเนี่ย สุดยอด อะไรก็มาแทนไม่ได้ นะครับถ้ามีถั่วก็ต้องถั่วแบบนี้ถั่วโก๋แก่สู้ไม่ได้หรอกครับถั่วถุงละ5 บาทเค็มนะครับแต่อร่อย นะครับ เบเกอรี่บอลเบเกอรี่บอลก็แบรนด์ยูโรนะครับคล้ายๆยูโรคัสตาร์ดเค้กนั่นแหละครับแต่ว่าจะแข็งกว่า นะครับแข็งๆแล้วก็สอดไส้ช็อกโกแลต ไก่ย่างไก่ย่างนี่ผมชอบมากผมบอกเลยน้ำจิ้มไก่ฟรีนะครับผมชอบมากเอา มาจิ้มกับน้ำจิ้มไก่แถมเนี่ยน้ำจิ้มหมดก่อนประจำเซ็งตรงนี้แหละครับน้ำจิ้มหมดก่อนนะครับเพราะยังไงไก่ย่างแน่นอนครับ ต่อไปฟันโอนะครับฟันโอกับ อาริงาโตะนะครับรสดั้งเดิมอาริงาโตะมันปลาหมึกอ่ะ ข้าวเกรียบรสปลาหมึกผมไม่ชอบนะครับเพราะฉะนั้น ไปที่คุกกี้ฟันโอกันดีกว่านะครับ ต่อไปเป็น ครีมโอ กับยิ้มยิ้ม ยิ้มยิ้มผมชอบนะ แต่น้องครีมโอเลย ไอตระกูลครีมโอก็ครีมโอก็ไม่แย่นะครับอร่อยนะครับ ไอคุกกี้แล้วก็มีรสครีมนมอยู่ตรงกลางแต่ว่ายำยิ้มยิ้มมันไม่ใช่ยำยำอย่างเดียวมันจะเป็นแท่งออกมาแล้วให้ คัดช็อกโกแลตนะ <chuckles> ผมชอบอะผมเอายิ้มยิ้มดีกว่าชอบจิ้มช็อกโกแลตแล้วก็กินนะครับแล้วช็อกโกแลตก็หมดก่อนนะครับ ต่อไปเป็นแอลฟี่กับ โรลเลอร์โคสเตอร์นะครับ แอลฟี่ผมก็ชอบนะแต่มันต้องแช่เย็นสำหรับผมนะถ้าไม่แช่เย็นผมว่าเฉยๆนะครับส่วนโรลเลอร์โคสเตอร์ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นมินิเนี่ยมันกินแล้วมันมากแต่ว่าโรลเลอร์โคสเตอร์อันใหญ่มันจะสวมนิ้วได้นะครับ แต่ตัวมินิจะสวมไม่ได้ผมก็ฉีกแล้วกรอกเข้าปากโรลเลอร์โคสเตอร์นะครับกินแล้วมัน มีหลายรสด้วยเดี๋ยวนี้นะครับ อันกลมๆอันกลมๆซันไบรท์กับ ขนม แท่งเถ้าแก่เนียะ ขนมแท่งเถ้าแก่เนียะ ไม่เคยกิน นะครับต้องขออภัยไว้ด้วยบางอย่างผมก็ไม่เคยกินนะครับแล้วก็ซันไบรท์ไปก่อนซันไบรท์ต้องลองใหม่ผมชอบนะผมว่ามันกินแล้วอร่อยดีแต่พอโตมาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะซันไบรท์ซันไบรท์ก่อนนะครับ คิตตี้บอยเป็นโคนคล้ายๆไอติมอะ เด็กสมัยเด็กผมชอบเรียกไอติมไอติมไม่เย็นนะครับแล้วก็ทิซซี่นะทิซซี่ไม่ค่อยอร่อยสำหรับผมนะครับผมเอาคิตตี้บอยแล้วกันผมเรียกว่า ไอติมไม่เย็นนะครับ อา ขาไก่โลตัสอันเนี้ยสุดยอดขาไก่ที่ผมชอบที่สุดเลยโอ้โฮมา กับกูลิโกะป๊อกกี้2อย่างที่ผมชอบมาชนกันโอ้โฮ แต่ถามว่าปัจจุบันยังกินอะไรเยอะกว่า ผมกินขาไก่น้อยลงรู้สึกว่าผงชูรสมันเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมกินแล้วรู้สึกว่าคอมันแห้งนะครับ นะคอแห้งง่ายมากขาไก่โลตัสเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกไปที่ป๊อกกี้ผมชอบมากปัจจุบันก็ยังกินอยู่นะครับไม่ว่าจะรสชาเขียวรสสตรอเบอรี่รสช็อกโกแลตรวมถึงมีรสกล้วยด้วยมั้งผมจำไม่ผิดนะครับเอาป๊อกกี้ นะครับ เทสโต้นะครับเทสโต้ เทสโต้ทุกรสชาติแต่คนจัดชอบอันนี้ โอ๊ยคนจัดชอบเทสโต้เสียแล้วนะครับ ไปยืมเขามานะครับผมไม่ได้ list เองนะครับเห็นว่าน่าสนุกดีก็เลยเอามาโอโจ้ด้วย ผมชอบโฆษณาโอโจ้นะครับสมัยเด็กดูบ่อย เทสโต้กับโอโจ้ผมกินเทสโต้บ่อยกว่างั้นต้องกินมันฝรั่งเทสโต้ นะครับก็คือเลนั่นแหละพูดง่ายๆโอ้ถั่วลันเตาบันบัน นะครับบันบันผมเคยกินเยอะอยู่ช่วงที่มันออกใหม่ๆกินเยอะมากกินบ่อยมากผมว่ากินแล้วมันนี่ผมชอบถั่วลันเตานะเหมือน snack อะพอกินแล้วแบบ มันแต่พอเป็นบันๆออกมากินบันๆสุดท้ายก็เลิกกินไปอยู่ดี โอ้อีกอันหนึ่งปาปริก้าปาปริก้าปัจจุบันก็ยังกินอยู่นะครับผมว่า มีรสชาติดั้งเดิมเท่านั้นแหละครับที่ผมชอบสำหรับปาปริก้าเพราะมันเข้มข้นนะครับปาปริก้าสิครับ คุกกี้ฟันโอ แล้วก็ ยูโรช็อกโกพายถ้าถามว่าปัจจุบันกินอะไร ฟันโอกินมากกว่าแต่ช็อกโกพายก็อร่อยฟันโอก็ใช้ได้สูสีกันนะ เพราะว่าไม่ได้กินบ่อยทั้งคู่นะครับไม่ได้กินบ่อยทั้งคู่ถ้ามันมีตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับคุกกี้แล้วก็ไอ้ช็อกโก้อะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ พิศวงแบบความอร่อยของมันมาก คู่นี้มันสูสีกันตัดสินใจยาก เอาช็อกโกแลตแล้วกันครับ ช็อกโกแลตเยิ้มฮานามิกับ โยโย่โอ้โฮ ฮานามิไอ้ข้าวเกรียบ รสกุ้งอะผมว่าฮานามิอร่อยที่สุดแล้ว นะครับแต่ คู่แข่งมันคือโยโย่เป็นเยลลี่ที่ผมชอบมาก ถึงจะไม่ได้กินนานแล้วก็โยโย่แต่ก่อนเคยเข้าเซเว่นหยิบมากินแล้วก็ซื้อติดต่อไปอาทิตย์อะสุดท้ายต้องหยุดตัวเองไม่งั้น เลิกกินไม่ได้นะครับ อืม ฮานามิข้าวเกรียบกุ้งกับเยลลี่โยโย่รสผลไม้นะ โยโย่แล้วกันครับ ไปกันต่อที่ ซีมอน ซีมอนมันจะมีไส้อยู่ข้างในนะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีไส้อยู่ข้างในกับสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเถ้าแก่น้อยเนี่ยผมมากินตอนโตมากกว่าส่วนซีม่อนเนี่ยกินตอนเด็กแล้วก็ไม่ค่อยได้กินบ่อยเพราะฉะนั้นเถ้าแก่น้อยยังเป็นตัวเลือกที่ผมชอบมากกว่าครับ ดิวเบอรี่กับเลทุกรสชาติ พวกนี้ก็ ไม่ค่อยหนักใจสำหรับผมแต่เป็นคนอื่นอาจจะหนักใจนะครับ ดิวเบอรี่นี่ผมไปหลงไหลดิวเบอรี่ตอนที่เรียนมัธยมเข้าสหกรณ์ไปแล้วซื้อบ่อยมากดิวเบอรี่ไม่ว่าจะเป็นสีม่วงสีฟ้าไอ้สีน้ำเงินสีแดงส่วนเลเนี่ยหลงไหลตอนประถมพอโตมาแล้วไม่รู้เป็นไรผมไม่ค่อยกินเลนะครับผมไม่ค่อยกินเล น้องซื้อมาผมก็แทบไม่ได้ ไปกินนะครับเพราะฉะนั้นเอาดิวเบอรี่นะครับ ไปกันต่อที่แจ็ค นะครับแจ็ค กับทวิสโก้ แจ็คเนี่ยผมชอบนะครับมันจิ้มซอสได้อร่อยดีมันด้วยเป็น มันนั่นแหละนะครับส่วนทวิสโก้เนี่ย มันเป็นข้าวโพดอะผมเคยเอามากินแล้ว ก็พอใช้ได้นะมันคล้ายๆกับทวิสตี้ล่าสุดผมกินทวิสตี้ไปแล้วกินไม่หมดอะไม่อยากกินรู้สึกมันไม่อร่อยเหมือนตอนเด็กนะครับทวิสโก้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าไม่ได้สัมผัสมานานแล้วแต่ปัจจุบันให้กินแจ็คผมก็ยังกินได้อยู่นะครับ โอ้ไมตี้กับ FF มะเขือเทศ FF มะเขือเทศนี่เคยเป็นกระแสฮิตที่เขาเรียกอะไรคนต่างประเทศมาซื้ออยู่พักหนึ่งนะครับส่วนไมตี้นี่ เป็น ไส้ช็อกโกแลตเนี่ยสุดๆไปเลยนะครับนุ่ม ละมุน ลิ้นมากผม ชอบไมตี้ นะครับ เบงเบงกับช็อกโก้ช็อกโก้ครับโอ้โหช็อกโก้ช็อกโก้เคยกินครั้งเดียวแล้วก็ไม่กินอีกเลยส่วนเบงเบงเนี่ยแต่ก่อนผมชอบมากเบงเบง5 บาทซื้อมาแช่ตู้เย็นถ้าไม่แช่เย็นไม่กินไม่อร่อยแต่พอแช่เย็นแล้วมันอร่อยผมไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น choice นี้ เราเลือกเบงเบงครับ ทิวลี่จัมโบ้กับตะวัน ทิวลี่ กินนะทิวลี่อ่ะ แช่เย็นแล้วผมก็ว่าไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ซึ่ง โฆษณามันจะโฆษณาบ่อยตอนเด็กที่โฆษณาทิวลี่แบ่งกันกิน2ชิ้นนะครับที่ทะเลาะกันถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็นเด็กทะเลาะกัน แล้วก็ ตะวันนี่เพิ่งกินมาเลยนะครับก่อนอัดคลิปเนี่ยเพิ่งกินที่โรงเรียนมาเลยที่ทำงาน นะครับเพราะฉะนั้น choice นี้เลือกตะวันนะครับ คาราด้ากับมินิคุกกี้ อาร์เซนอล มินิคุกกี้ แล้วก็คาราด้านี่เป็นแบรนด์เดียวโอเรนย่านะผมจำไม่ผิดไม่ใช่ดิ นั่นมัน โคโคริคนละแบรนด์กันแต่มันทำเหมือนกัน ผมไม่ค่อยชอบนะครับยอมรับว่าผมไม่ค่อยชอบส่วนมินิคุกกี้นี่ผมบอกเลยผมชอบมากอร่อยมากตอนเด็กกินแบบโอ้โหตามหาซื้อยากมากแล้ว สิ่งที่ทำให้ผมขัดใจที่สุดแม่งน้อย มันมีน้อยมากในห่อกินแป๊บเดียวก็หมดนั้น มินิคุกกี้ครับมันอร่อยจริงๆเซ็งตรงมันมีน้อยเนี่ยแหละครับต่อไปเป็นโคอาล่ามาร์ชห่อ5บาทนะครับเดี๋ยวนี้เป็นซื้อเป็นกล่องนะครับกับ New Wave New Wave ไม่เคยกินนะครับเพราะฉะนั้น choice นี้เลือก โคอาล่ามาร์ชไม่ใช่โออาล่านะอันนี้เขียนผิดนะครับโคอาล่ามาร์ช มีรสอื่นด้วยไหมผมจำไม่ผิดตอนนี้ซื้อเป็นกล่องแทนนะชีโต๊ดเนี่ยครับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ชีโต๊ดกับเบนโตะ ล่าสุดกินชีโต๊ดไปแล้วผมไม่อร่อยเลยโอ้โหแต่ตอนเด็กผมชอบนะ แต่เบนโตะตอนเด็กไม่ชอบมันเผ็ดแต่ตอนนี้พอกินได้นะครับเบนโตะงั้น choice นี้เราเลือกปลาหมึกกันดีกว่านะครับเราไปกินปลาหมึกเบนโตะกันครับ ต่อไปเป็นคอนเน่โอ้โห กับ โทโร่ข้าวโพด ถ้าในตระกูลข้าวโพดผมว่าโทโร่อร่อยนะครับผมไม่รู้ว่ามีตระกูลอื่นอีกเปล่าแต่ตอนหลังเนี่ยผมไม่ค่อยได้กินโทโร่แล้วจะไปซื้อของเมเจอร์เมเจอร์กินแทนเพราะเมเจอร์มีขายเนี่ย20-30ผมจำไม่ได้นะในเซเว่นจำไม่ผิดนะ ส่วนคอนเน่เนี่ย รสใหม่ที่ผมติดเลยคือรสมะเขือเทศ อร่อยมาก รสดั้งเดิมก็ยังอร่อยอยู่รสดั้งเดิมรสชีสรสมะเขือเทศเนี่ยโอ้โฮชอบกินมากคอนเน่แล้วตอนเด็กเป็น อะไรที่ผมเชียร์มากคอนเน่ให้มีรสอื่นเพราะผมชอบนะผมว่ามันทำรูปทรงอะไรเอามาใส่นิ้วอะแล้วก็ไล่กินทีละนิ้วงับๆๆๆๆเล่นเป็นเด็กนะครับอร่อยเลยคอนเน่ครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe นะติดตามช่อง KuhakuPT ของผมด้วยนะครับจะกราบขอบพระคุณทุกท่านมากเลยนะครับ ไดโนพาร์คกัสเซ่นนะครับไดโนเสาร์นี่ผมชอบนะ ปัจจุบันนี้ผมยังไปซื้อกินอยู่เลยนะไดโนเสาร์เมื่อประมาณ ต้นปีอะผมจำไม่ผิดเนี่ยผมกินไดโนเสาร์ห่อเล็ก5กินแป๊บเดียวหมด ชอบรูปมันอะรูปไดโนเสาร์เอามาอมๆให้มันหักๆนะครับส่วนกัสเซ่นี่นานแล้วที่ไม่ได้กินนะครับ ไม่รู้จะบรรยายยังไงดีเอาไดโนพาร์คดีกว่าครับ เอลเซ่กับโปเต้ เอลเซ่เนี่ยผมดูโฆษณาในทีวีบอกอร่อยมากอร่อยอร่อยแล้วผมไปกินแล้วก็เฉยๆนะ เลยไม่รู้ว่ามันอร่อยยังไงนะครับส่วนโปเต้ ไม่ได้กินนานแล้ว นะครับ แต่ผมชอบรสชาติมันนะ มันไม่แย่อะแต่ว่ามันไม่ถึงกับหวานไม่ถึงกับมันมันจะออกจืดมากกว่านะครับโปเต้สำหรับลิ้นผมนะครับเอาโปเต้แล้วกันครับ SB SB กับปาร์ตี้ SB นี่ไม่เคยกินนะครับถ้าจำไม่ผิดแต่ปาร์ตี้เนี่ยหวานรสชาติคาราเมลมากเป็นชิ้นๆแล้วก็มีจุดๆๆๆๆๆๆนะครับเพราะฉะนั้น choice นี้เราเลือกไม่ยากนะครับเราต้องเลือก ปาร์ตี้สิครับ มาลาวสัตว์รอบ32ทีมนะครับสแน็คแจ็คกับข้าวโพดอบกรอบ โอ้โฮนี้ ผมพอภาพมันขึ้นมาเนี่ยผมนึกถึงรสสแน็คแจ็คมากกว่าในหัวนะครับ ดังนั้นเรา ตัดใจเลือกสิ่งที่มันขึ้นมาในหัวอันแรกแล้วกันครับสแน็คแจ็ค ปูไทยกับยูโรโอ้โห ปูไทยห่อ5 บาทไม่เท่าไหร่นะผมเฉยๆนะมันห่อที่เล็กกว่ามันเหนียวแล้วมันข้นกว่าไม่รู้เพราะอะไรชอบของถูกกว่า อย่างที่บอกว่าถ้าพอเป็นรอบลึกๆเนี่ยอันไหนที่รสชาติมันนึกได้รสชาติโผล่มาในปากแล้วนึกได้ก่อนเอานั้นก่อนนึกถึงยูโรเค้กมากกว่า นะครับเอายูโรเค้ก ทีโก้กับอาโทริ นี่ผมว่ามันดีทั้งคู่อ่ะแต่อาโทริเฉือนไปนิดนึงแล้วกันครับเฉือนแบบ นิดนึงอะนิดนึงอะ ปังสติ๊กกับถั่วถุง5 บาท คือตำนานทั้งคู่ กินขนมปลาทองอ่ะเนี่ยทำมาจนครบไม่รู้ปลาทองมัน5 บาทหรือเปล่าเสียดายนะครับถ้ามีของปลาทองก็ น่าสนใจนะครับปังสติ๊กขนมปังอะแหละแต่ขนมปังผมไปซื้อ ขนมปังหลายบาทของฟาร์มเฮาส์ดีกว่าเรือแปงก็ได้ปังสติ๊กมันตกยุคไปแล้วถั่วถุง5 บาทหากินยากนะผมว่าผมเอาถั่วกันผมชอบกินเนื้อก่อนแล้วค่อยกินเปลือกอะแต่กินพร้อมกันก็ได้นะครับถั่วถุง5 บาท ไก่ย่างกับฟันโอ เออไม่มีโอริโอไงตระกูลคุกกี้มีแต่ครีมโอป่ะ ที่ทำมา ไก่ย่างแล้วกันนะครับเพราะว่าล่าสุดนี้เพิ่งกินไปเมื่อไม่นานนี้ซื้อมาตุนไว้ที่บ้านห่อใหญ่นะครับ แต่ไอ้รสข้าวมันไก่ไม่อร่อยนะครับอย่าไปกินนะครับแนะนำกินรสธรรมดานะอร่อยที่สุดแล้วครับไก่ย่าง ยิ้มยิ้มกับโรลเลอร์โคสเตอร์โรลเลอร์โคสเตอร์ที่ผมบอกอะเป็นโรลเลอร์โคสเตอร์มินิ ผมว่ามันอร่อยกว่า โรลเลอร์โคสเตอร์ธรรมดาผมว่ามันสู้โรลเลอร์โคสเตอร์มินิไม่ได้ นะครับส่วนยิ้มยิ้มนี่ผมฟินจริงๆเวลาเปิดมาแล้วดึงมาเขี่ยเขี่ยไม่หากินไม่ได้แล้วไม่รู้จะหาที่ไหนครับไอ้ยิ้มยิ้มเนี่ย เอายิ้มยิ้มแล้วกันครับ ซันไบต์กับคิตตี้บอยไอติมปลอมของผมนั่นเองนะครับ ไอติมไม่เย็นนะ ซันไบต์ผมบอกเลยว่าผมเลิกกินแล้วเพราะฉะนั้น คิตตี้บอยนะครับ ผมไม่รู้ด้วยมันชื่อคิตตี้บอยนะครับ ต่อไปกูริโกะป๊อกกี้กับเทสโต้ เนี่ยที่บอกผมชอบเลมากกว่าเทสโต้ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องไม่ยากคูริโกะป๊อกกี้สิครับ แต่ผมไม่ได้กิน5 บาทนะผมกินที่มันเป็นกล่องนะครับ5 บาทไม่ได้กินมานานแล้วครับ บาร์บีก้ากับฟันโอ ฟันโอก็เป็นชื่อดังของคุกกี้อย่างที่ผมบอกบาร์บีก้าก็สุดๆมันมีอยู่อันไหนนะที่มันมีผงพริกมาให้ด้วยอ่ะไม่รู้ว่า อันนี้หรือเปล่าแต่ก่อนมันไม่มีอ่ะตอนเด็กพอโตมาสักพักมันมีผงพริกมาให้ด้วย เอาบาร์บีก้าครับ เออโยโย่กับเถ้าแก่น้อย เถ้าแก่น้อยเพิ่งมากินตอนโตที่ผมบอกผูกพันกับโยโย่มากกว่า โยโย่แต่ว่าบางยี่ห้อกินแล้วหนึบไม่อร่อยโยโย่มันไม่ได้หนึบมากขนาดนั้นผมว่าเคี้ยวแล้วมันกำลังละมุนดีนะครับเอาโยโย่ครับ ดิวเบอรี่กับแจ็ค นะครับ แจ็คเนี่ยไม่ได้กินมานานแล้วนะฮะที่ผมบอกว่าดิวเบอรี่ผมยังกินอยู่ปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นรสอะไรก็ตาม นะครับ แต่ผมว่าความอร่อยมันอาจจะน้อยลงกว่าสมัยเด็กไปนิดนึงแต่ก็ไม่ได้ ทำให้ความอร่อยของดิวเบอรี่หายไปนะครับเอาดิวเบอรี่ครับ มีหลายรสดีผมชอบไมตี้กับเบงเบงโอ้โหเลือกไม่ยาก ไมตี้นี่คือขนมที่ผมชอบเบงเบงต้องแช่เย็นถ้าไม่แช่เย็นไม่เอานะครับ พอเห็นภาพไมตี้แล้วอยากกินไมตี้มากนะครับเหมือนที่โรงเรียนมีขายแล้วนั้นเห็น ใครกินอยู่นะนักเรียนกินอยู่ แต่นั้นไม่ได้ไปซื้อมากินอยากกินบ้าง นะคิดถึงไมตี้มากเอาไมตี้แล้วกันครับ ตะวันกับมินิคุกกี้นะครับตะวันต้องรสลาบนะถ้าผมจะกินรสอื่นผมเฉยๆนะครับ อีกอันหนึ่งมินิคุกกี้อาร์เซนอลผมบอกเลยมินิคุกกี้มันตราตรึงในใจผมมากตอนที่กินครั้งแรกมันอร่อยแล้วแม่งหมดว้ายไวมันน้อยแล้วน้อยอีกนะครับเพราะฉะนั้นมินิคุกกี้ครับ โคอาล่ามาร์ท กับเบนโตะโอ้โหคู่นี้ ผมไม่ได้ถึงกับชอบทั้งคู่มากขนาดนั้น คอนเน่ กับไดโนพาร์คชอบทั้งคู่แต่ถามว่า อันไหนกินแล้วอร่อยกว่ากันต้องเป็นคอนเน่นะเพราะว่าตอนเด็กยังบอกเล่นเสียบนิ้วเอาคอนเน่มาเสียบที่นิ้วส่วนไดโนพาร์คก็ยังกินอยู่นะครับแต่คอนเน่รสไอ้มะเขือเทศเนี่ยทำให้ผมติดใจ โปเต้กับปาร์ตี้คู่นี้เฉยๆทั้งคู่นะครับเฉยๆทั้งคู่เลย แต่ต้องมาวัดกันแล้วผมชอบอันไหนมากกว่าเอาปาร์ตี้แล้วกันครับเพราะว่าปาร์ตี้มันรสคาราเมลมันหวานกว่านั่นเองครับ สแน็คแจ็ครอบ 16 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับสแน็คแจ็คกับยูโรเค้ก ยูโรเค้ก นะครับผมชอบมาตบเปี้ยงตบเปี้ยง ขาไก่อัจฉริมาอีกแล้ว ถั่วถุง5 บาท ถั่วเหลืองเค็มแต่ดีนะครับ กินมันดีโอ้โห คู่นี้ ไก่ย่างกับยิ้มยิ้ม นี่ครับก็ชอบอ่ะผมชอบรสชาติมันอ่ะส่วนยิ้มยิ้มผมก็ชอบ ชอบช็อกโกแลตมันด้วยนะครับ ยิ้มยิ้มแล้วกันครับ คิตตี้บอยกับป๊อกกี้นะครับ คิตตี้บอยอย่างนี้หาซื้อไม่ได้นะไม่ได้กินนานแล้วแต่ป๊อกกี้ยังหาได้อยู่ในปัจจุบันเดินไปเซเว่นก็เจอแล้วแต่มันไม่ใช่5 บาทแถมมีหลายรสด้วยนะป๊อกกี้นะครับ บาร์บีก้ากับโยโย่ครับ อาบิก้า นึกรสชาติผมว่าผมเอาโยโย่ดีกว่าครับ ดิวเวอรี่กับไมตี้อื้อหือ เหมือนจับคู่โหดมาอยู่ด้วยกันเนี่ยครับอื้อหือ ไมตี้ไมไมตี้หลายรสก็อร่อยดีนะครับดิวเบอรี่ก็อร่อยกินไปเมื่อไม่นานนี้เองดิวเบอรี่นะครับ เข้าไปซื้อในเซเว่น เอาไมตี้แล้วกันครับผมชอบ ความนุ่มของมันมากกว่ามินิคุกกี้กับ โคอาร่ามาสตัวโคอาล่าต้องพ่ายแพ้ต่อคุกกี้แล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับโคอาล่าเพราะฉะนั้นผมเลือกมินิคุกกี้ครับ คอนเน่กับปาร์ตี้อันนี้เลือกไม่ยากอันนี้ผมว่าปาร์ตี้ก็อาจจะชนะผ่านมารอบนี้ก็ไม่น่าหนักใจเท่าไหร่ นะครับผมเลือกคอนเน่นะครับ ยูโรเค้กกับถั่วถุง5 บาท อืม ยูโรเค้กก็อร่อยถั่วก็อร่อย ถ้าถามตอนนี้เลยว่าอยากกินอันไหนมากกว่ากันผมจะใช้ sense ตอนนี้ตัดสินไม่ตัดสินด้วยความอร่อยแล้วตัดสินว่าอยากกินอันไหนถั่วถุง5 บาทครับ ยิ้มยิ้มกับป๊อกกี้ เคลือบช็อกโกแลตเหมือนกันอันนี้ต้องไปจิ้มนะส่วนป๊อกกี้เคลือบมาให้แล้ว อ่า ยิ้มยิ้มมันหาไม่ได้แล้วอ่ะผมหาไม่เจอแล้ว ป๊อกกี้ยังหาได้อยู่ อยากกินป๊อกกี้ครับ โยโย่กับไมตี้ โอ้โห คู่เดือดด้วยรอบ quarter final เนี่ยแปดทีมเนี่ยแปดซองไอ้แปดชนิดเนี่ย ไมตี้แล้วกันครับอยากกินไมตี้ นะครับมินิคุกกี้กับคอนเน่ โอ้ยเลือกยากคอนเน่รสไอ้นี่ก็อร่อย มะเขือเทศรสธรรมดาก็อร่อยรสชีสก็อร่อยแต่มินิคุกกี้มันคือสิ่งที่ผมชอบวัยเด็ก อยากกินและตามหากินยากมาก อ๋อเหมือนได้ในห้างห้างไหนมาสักห้างซื้อมาซองเดียวแล้วติดใจอ่ะแล้วก็ไม่ได้ กินอีกเลย นะครับ ตอนนี้อยากกินมินิคุกกี้มากกว่าครับ อ่ะงั้นเอามินิคุกกี้นะครับ ถั่วถุง5 บาทกับป๊อกกี้ อืม อ่า บริโกป๊อกกี้นะมีหลายรส หนักใจมากไมตี้กับมินิคุกกี้เนี่ยโอ้ย ไมตี้ของที่ผมชอบกินจริงอ่ะมินิคุกกี้มันอร่อยอ่ะ เลือกยากอ่ะ อยากเล่นทั้งคู่เลยอ่ะ โอ้ยใครชอบอันไหนก็ ลองเข้าไปหาทำดูนะครับในเว็บ รีวิวฟูฟูนะครับขนม5 บาทในดวงใจ เออ เอาไมตี้ครับ มาสู่คู่ชิงละ บริโกคุกกี้กับไมตี้ โอ้ยเลือกยากแล้ว คู่สุดท้ายตัดสิน ถามว่าตอนนี้อยากกินอะไร ไมตี้ครับเพราะกูริโกะบ็อกกี้เพิ่งกินไป ในปีนี้ไมตี้ยังไม่ได้กินเลยครับปี68เนี่ยของไมตี้ครับ และไมตี้นะครับก็คือผู้ชนะขนม5บาทสุดยอดขนม5บาทที่อร่อยที่สุดหรือขนม5บาทในดวงใจ นะครับของผมนั่นเอง นะครับ สำหรับใครที่มี ข้อคิดเห็นอย่างอื่นสามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้อยากให้ทำอะไรอยากให้มาจัดอะไรหรือทุกท่านอยากเข้าไปเล่นบ้างก็เว็บรีวูฟูฟูนะครับเข้าไป search หาได้เลยนะครับขนม5บาทในดวงใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ผม KuhakuPT ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์กด Subscribe นะเป็นผู้ติดตามช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย